ดร.มงคลตรีกิจจานนท์ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแถลงผลการดำเนินงานเนื่องในโอกาสการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครบรอบ 65 ปี 28 กันยายน 2568 ที่จะขับเคลื่อนองค์กรสู่ Digital Utility ยกระดับโครงข่ายไฟฟ้าให้มีความทันสมัยรองรับพลังงานสะอาดและเดินหน้าบริหารจัดการพลังงานไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพด้วยระบบไฟฟ้าอัจฉริยะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอยู่คู่กับชุมชนอย่างยั่งยืนตามวิสัยทัศน์ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน Smart Energy for Better Life and Sustainability ด้วยการพัฒนาคุณภาพชีวิตผ่านโครงการขยายเขตไฟฟ้าให้ครัวเรือนรายใหม่ขยายเขตให้สำหรับบ้านที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้โครงการขยายเขตไฟฟ้าเพื่อการเกษตรโครงการพัฒนาไมโครกริดระบบไฟฟ้าขนาดเล็กอิสระที่เชื่อมต่อกับระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลักโดยมี BESS หรือ Battery Energy Storage System เป็นหัวใจหลักในการกักเก็บและจ่ายไฟฟ้าคืนกลับสู่ระบบเมื่อจำเป็นเพื่อเพิ่มความมั่นคงของระบบไฟฟ้าลดการสูญเสียและรองรับการใช้พลังงานหมุนเวียนในพื้นที่ห่างไกลโครงการพัฒนาระบบไฟฟ้าให้พื้นที่เกาะต่างๆที่ไม่มีไฟฟ้าใช้โดยจะยังคงให้ความสำคัญกับ PEA Solar ส่งเสริมการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ โดยให้บริการติดตั้งบำรุงรักษาบริการจัดการพลังงานในการยกระดับการบริการธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าของ PEA ประกอบด้วย PEA Volta เป็นสถานีชาร์จยานยนต์ไฟฟ้าของ PEA ปัจจุบันให้บริการมากกว่า 400 สถานีทั่วประเทศรวมถึงยกระดับการให้บริการประชาชนผ่าน PEA Smart Plus บริการครบจบในแอปเดียวอาทิการขอใช้ไฟฟ้าตรวจสอบประวัติการใช้ไฟฟ้าย้อนหลัง PEA e-Service บริการออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ www.pea.co.th เช่นขอใช้ไฟฟ้าสอบถามประวัติการใช้ไฟฟ้า PEA Climate Solution ใบรับรองการผลิตพลังงานหมุนเวียนใบรับรองเครดิตการผลิตพลังงานหมุนเวียนหรือ Renewable Energy Certificate บริการไฟฟ้าสีเขียวอัตราค่าบริการไฟฟ้าสีเขียวหรือ Utility Green Tariff โดยก้าวต่อไปของ PEA ตั้งเป้าสู่การเป็น Digital and Green Grid และการเป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์หรือ PEA Move to AI Organization พร้อมนำ AI เพิ่มความมั่นคงของระบบไฟฟ้าลงทุนในระบบคอมพิวเตอร์สมรรถนะสูงให้สามารถประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาลและสร้างโมเดล AI ที่ซับซ้อนให้มีความปลอดภัยทั้งนี้เพื่อสร้างรากฐานทางเทคโนโลยีที่แข็งแกร่งและยืดหยุ่นรองรับการเติบโตในอนาคต